ผิดหวังกันทั้งประเทศเปิดประวัติกระทิงขุนณรงค์พระเอกหน้าใหม่สุดฮอตมาแรงแต่มีรายชื่อเอี่ยวกับ Forex ทรี ดี ทำเอาแฟนคลับหลายคนนั้นหลังได้ทราบข่าวก็ตกใจกันเป็นอย่างมากโดยประวัติความเป็นมาของเขาก่อนจะเป็นพระเอกสุดฮอตโด่งดังแบบนี้ได้นั้นเป็นไปมาอย่างไรไปชมกันเลยจ้า กระทิงขุนณรงค์เกิดวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาพี่น้อง สี่ คน จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี โดยทุนนักกีฬาและจบปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกระทิงได้เข้าวงการบันเทิงจากการชักชวนของอาจารย์ที่โรงเรียน ซึ่งรู้จักกันกับพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง และธัญญาวชิระบรรจง โดยได้มีการแนะนำให้ไปลอง casting เป็นนักแสดง จนกระทั่งกระทิงได้มาร่วมแสดงในซีรีส์เลือดมังกรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากซีรีส์เรื่องนั้นก็ทำให้เจ้าตัวได้มีผลงานติดตามมาอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานละคร ซีรีส์ โฆษณา และงานถ่ายแบบต่างๆ จนปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่การเป็นพระเอกอย่างเต็มตัวแบบทุกวันนี้ก่อนที่กระทิงจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงนั้น เจ้าตัวได้เคยเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลอาชีพ เล่นบาสเป็นชีวิตจิตใจ แต่พอได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วนั้น ชีวิตก็เริ่มพลิกผัน เริ่มงานด้วยการเป็นนักแสดงสมทบและบทพระรองมาก่อน เช่น เล้ง วัยหนุ่มซีรีส์เรื่องเลือดมังกร หมวดหินจากละครลิขิตรัก และอื่นๆอีกมากมายจากนั้นกระทิงก็ได้ลองเป็นพระเอกเรื่องแรกในละครเรื่องลิขิตแห่งจันทร์ และขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวในละครช่วงเย็น ในละครเรื่องเทพธิดาปาระ ซึ่งกระทิงนั้นก็ได้แสดงฝีมือพิสูจน์ให้เห็นว่าตัวเองได้ก้าวกระโดดมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นพระเอกสุดฮอตของทางช่องสามเป็นที่เรียบร้อย จนในปัจจุบันเจ้าตัวก็ได้มีผลงานละครเรื่องล่าสุดอย่างเรื่องอ้ายค่อยฮักเจ้า และเรื่องสาบซ่อนรักเรื่องของหัวใจได้มีแฟนสาวเป็นนางแบบสวยแซ่บครบรสอย่างกระปุกพัชรา ดารานางแบบสวยเป๊ะออร่าพุ่ง ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีพี่น้องทั้งหมด สาม คน กระปุกเป็นคนกลาง จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ด้านการเข้าวงการบันเทิงของกระปุกนั้นเป็นที่รู้จักหลังจากที่มีคนเอารูปของเธอไปลงในกระทู้ต่างๆตามเว็บ ทำให้มีคนเข้ามาติดตามเธอกันมากขึ้น จนได้รับผลงานถ่ายแบบตามนิตยสารต่างๆ และมีผลงานเป็นที่รู้จักจากซีรีส์เรื่อง Love Song Love Series ตอนสบายๆในบทของปัน ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ได้เป็นนักแสดงสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี นั่นเอง หลังคบกันมาได้สักระยะ ทั้งสองก็ได้เปิดตัวอย่างชัดเจน มีภาพหวานๆออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ ซึ่งทั้งสองนั้นก็ได้คบหาดูใจกันมาประมาณ เจ็ด ปีแล้ว เป็นคู่รักที่คลั่งรักกันหนักมาก คอย support ซึ่งกันและกัน จนใครๆต่างก็บอกว่าเป็นคู่สร้างคู่สม ซึ่งล่าสุดกับประเด็นที่ทำเอาหนุ่มกระทิงได้กลายเป็นข่าวฮอตมานั้น มาจากการที่เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ามีพระเอกดังช่องสามเป็นหนึ่งในแม่ทีมประเด็น Forex ทรี ดี มีลูกข่ายอีก สิบสี่ คน และยังมีดาราช่องสามอีกหนึ่งคน ที่มีลูกข่าย สิบเจ็ด คน โดยทางเพจได้มีการติดต่อไปยังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรรายการโหนกระแส พร้อมทั้งขีดเส้นให้เชิญพระเอกคนดังกล่าวมาออกรายการภายในวันที่ สิบห้า กันยายน หากไม่ยอมมาออกรายการจะเปิดชื่อก่อน เพื่อเป็นข้อมูลให้ประชาชนและทีมนักข่าวไปสอบถามทาง ดี เอส ไอ ในวันที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ แต่ต่อมาทางเพจก็ได้ออกมาบอกว่าทางทีมงานโหนกระแสรายงานว่าไม่สามารถมาร่วมรายการได้ ทำให้ทางเพจเลยต้องออกมาระบุเผยชื่อพระเอกคนดังกล่าวว่าคือกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐ เป็นแม่ข่ายที่มีลูกทีมมากถึง สิบสี่ คน งานนี้ทำเอากลายเป็นประเด็นกระแสที่มาแรงเป็นอย่างมาก เพราะลูกข่ายแต่ละคนนั้นเป็นคนในวงการบันเทิงกันทั้งนั้น ทางนี้หนุ่มกระทิงนั้นจะโดนประเด็นอะไรหรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า